จะมาทำคลิป
ฟาร่า
เล่นรถเป่ากระดา
เอาไว้ทิ้ ง
อันนี้ชื่อว่าอะไร
ษ
เอาไปเก็บในห้อง
ชื่อว่า
เสือสมิง
อันนี้ครับ อะไร
ชื่อว่ากระจอกมาก
จอกอะไร
ไปเลย
จอกหัวหน้า ปูโอ้แรงอยู่นะ
ผมไม่ชอบเสียงกระจอก
อืมชนะแล้วนะครับ หัวกระจอก
ไม่ครับ เดี๋ยวเรามารอบที่สองกันดู เดี๋ยวคนนี้แก่แค้นไม่ได้
เสือสมิงนะครับ ต้องแก้แค้นนะครับ
ชื่อว่าอันนี้หนึ่งพันแรงบู
หนึ่งพันเรงโมกับ
เอาชนไม่นับครับไม่นับชนชนชน
เสือสมิงอ้าว ชนนั่นเองนะครับ
ไปเลยเปลี่ยนคันก่อนขอเปลี่ยนคันเป็นเขียว
เดินมา
ม้าเขียวครับ
ไม่ใช่
นี่คืออะไร
ขอก่อนม้าขาว
ม้าขาวกับม้าเขียวนะครับ ไปดูกัน
ม้าขาวม้าเขียว
ไป
แค่นั้นเนี่ยไม่
ไป
ไหวเลย
โอ้โห ม้าเขียวนี่โคตรแรง ม้าขาวแพ้เหรอ
มาเป็นกันเราจะสลับคันไปเรื่อย
มามา ขอแข่งบ้าง
โอเคนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ เดี๋ยวผมมาแก้แค้นต่อ
จะแขนนะ
โรโบฟีโร อี พี เอ็ม ฟิวโรโบฟีโร
ถึงนี้นะครับ ของฟ้าคิดถึงนี่เนาะ มันเล่นคันเดียวนี่ พี่มา
มา
พี่กับฟ้าคิดครับ คิดเอาคันหนึ่ง
เอาคนนี้ก็
มา
ม้าเขียวม้าเขียว
มาเขียวครับ มาเขียวครับ
ม้าเขียวกับ
อยากเขียนแหละ
โฟโลฟีโด
Ferrari ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ จีที
วิตามินซี
เอ
ไม่ใช่โล
เป็น
โอ้ เสมอเฉย
เอาใหม่นะ
เสมอนะครับ
เอาคันนี้ก่อนให้คันนี้เลย โอ้ย
โอ้คณะอยู่หน้านี่เลย
โอ้ my god สลักดีดี
ไปเลย โอ้ แพ้
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนคัน
มา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมมาแข่งกับฟาคิดต่อ พี่ถือกล้อง
มันขอเก็บรถก่อน
มาคิด
เสือทำ
ไปคิด
ชื่อว่าอะไรของก่อน
รถเดิมมาแหละ ม้าขาว
อ๋อเสือสมิง
ม้าขาว
ม้าขาวกับอะไร
ม้าขาว
ม้าขาวกับหัวจอก
โอ้ยเดี๋ยว
หัวจอก โอ้โห หัว
มาอีกครั้งหนึ่ง
ม้าขาวชนะนั่นเอง
มา
เอาไป ผมมาคันนี้
นี่คือม้าขาวกับม้าเขียว
เจ็ดร้อยเองมาครับ
แต่นะครับ
โอ้ยชนะ
ชนะเฉยนะครับม้าขาว
มาอีกครั้งหนึ่ง
ม้าขาวแก่เคน
ไปดูม้าขาวกับม้าเขียวนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูกันอ้อนี่กับอะไรเนี่ย
เอาพาทุ่งออก
โอ้บินครับตอนนี้รถบิน
อ่าครับไปแข่งกันได้ละ
ไป
โอเค
ไปเล่นเร็วไปเล่น
อู้ไป
มา
ฟาร่าโกงฟาร่ามันอยู่นั่นนะออกไป
ไหนละนู่น อู้นู่นนู่นนู่น
หลบหลีกหลบหลีก
ชนะเฉย
ชนะเฉย
เดี๋ยวคุณเล่นเดี๋ยวทำไมเอาจริง
มาฟาร่าออก
เดี๋ยวพระออก
อันนี้เป็นรอบตัดสินใครชนะ
เออ
ฟาร่าออก
ใครไม่ออก
ไต่เลย มารับไป เริ่มก่อนเขาเริ่มก่อนสามสองหนึ่งไป โอ้โห ตกเสียเล็ก เสีย
ชนะครับ
ขาว มาขอแข่งบ้าง
ม้าขาวชนะ โอเคม้าขาวไม่โม
มาขาวเป็นอันดับหนึ่ง
ตัวจริงก็ตัวจริง เอาไอ้ฟี่
นี่นี่ดู
เดี๋ยวมาดูคู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปก็คือ ม้าเขียวกับ
ไอออน
อิตามินซี
ใช่
รถ
กับเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่
คิดจะเอา
รุ่นใหม่
คิดจะเอารถรถไหน
นี่นะเฟอร์รารี่
ม้าเขียวกับ
เฟอร์รารี่รุ่นใหม่
เฟอร์รี่รุ่นใหม่ครับเฟอร์รี่รุ่นใหม่ครับกับ
เฟอร์รารี่รุ่นใหม่ซี
กับ
จี
เฟอร์รี่รุ่นใหม่กับ ซี จี จี อาร์ ครับ
ซี จี อาร์ ซี จี อาร์
ซี ซี อาร์ ครับ
ซี จี อาร์
อ๋อ ซี จี อาร์
ไปดูกัน
เฟอร์รี่ใหม่กับ ซี จี อาร์ ครับ กับม้าเขียวโอ้โห ม้าเขียวแพ้ครับโอ้ยม้าเขียวโอ้โหอย่างแรงครับ ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวเอาใหม่นะ
ม้าเขียวอย่างแรงครับ โอ้
อันเหรอ
ม้าเขียวบอกว่า
มาเป่าบนพื้นกับพี่ก็ได้
มาเป่าบนพื้นนะครับมาดูนะ
มา
อันนี้ มา
เฮ้ยนั่งเลยนั่งเลยไปนั่งเลยไปนั่งเลยไปนั่งเลย
คนนี้ขี้โกงครับ
เล่นโกงนะ
ดูขาด้านหลังครับ ดูขาด้านหลังอะขาโยกไหม
ไม่ได้ครับแบบนี้ไม่ได้ครับพุ่งไม่ได้
ไป แพ้ครับม้าเขียวแพ้ครับฟอร์รี่รุ่นใหม่ ซี จี จี ครับ
ไม่ใช่
C G
เฟอร์รารี่รุ่นเก่าเอาลง
โอ้ยว่าใครเข้าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
มานะ
ลาไปก่อนครับ